อาบน้ำแล้วทานก๋วยเตี๋ยวเป็นแบบนี้ค่ะก๋วยเตี๋ยวมันร้อน ปรากฏให้ฉันเห็นจริง ได้พบความรักเดี๋ยวคืนนี้มานะคะเดี๋ยวคืนนี้จะเล่านิทานให้ฟัง จะเล่าเรื่องกำเนิดพระอภัยมณีด้วย <laughs> แต่ปางหลังยังมีกงกษัตริย์ สมมุติวงศ์ทรงนามท้าวสุทัศน์พ่อพระอภัยมณี ผ่านสมบัติรัตนานามธานี อันกรุงไกลใหญ่ยาว19 โยชน์ ภูเขาโขดเป็นกำแพงบุรีศรี พระอภัยมณีนี่รวยนะลูกกษัตริย์นะ กรุงไกลใหญ่ยาว19 โยชน์19 โยชน์มันยาวเท่าไหร่นะบอกหน่อยสิใครรู้บอกหน่อย สะพึกพร้อมไพร่ฟ้าประชาชี ชาวบุรีหันษาสถาพร มีเอกองค์นงรักอัครราช พระนามนาฏนางปทุมเกสรแม่พระอภัยมณีชื่อปทุมเกสร สนมนางแสนสุรางคณิกร ดังกินนอนน่ารักรักนา มีโอรสสององค์ล้วนทรงรัก ประภัยพักเพียงเทพเลขา ชื่ออภัยมณีเป็นพี่ยาเพิ่งแรกเริ่มชนสา15 ปี อันกุมารศรีสุวรรณนั้นเป็นน้อง เนื้อดังทองนพคุณจำรูนศรีสุวรรณเนี่ยผิวถึงได้ชื่อศรีสุวรรณไงผิวขาวมากเลยพระอภัยมณีคงจะดำเนาะ เพิ่งแรกเริ่ม ชนสา13 ปี พระชนนีรักใคร่ดังนายนา <laughs> นี่แหละคือบ้านของพระอภัยมณีแหละมีแม่มีอะไร อยู่ในวัง ใหญ่ยาว19 โยชน์ เดี๋ยวคืนนี้จะเล่าเรื่องพระอภัยมณีดีกว่า แล้วก็สุนทรภู่คุยกันนะเนาะคุยกันสนุกสนุกนะก่อนก็เพราะดีอ่ะ คุยเรื่องขำขันไปด้วย เมื่อคืนฟังขำขันแล้วขำไหม <laughs> มีแต่คนนั้นน่ะ <laughs> ที่โดน คือร้องอยู่นะคะแล้ว <laughs> มันหายไปอีกแล้วเครื่องเห็นไหมคะเห็นไหมมัน ดูปัญหาเลยค่ะปัญหามันเป็นแบบนี้ถึงได้ทำอะไรไม่ประติดประต่อไงคะ ร้องเพลงอะไรดีคะขอเพลงมาเลยค่ะตามคำขอตามคำขอ <laughs> ก่อนนั้น ทุกวันร้องเพลงเธอแล้วกันนะคะ ให้คุณพิมพ์ฟัง ก่อนนั้น ทุกวันโลกเป็นสีเทา เปลี่ยวเหงา เฝ้าแต่รอคอยเสมอ หากเท่านั้น พักวันฉันก้มหาเธอ ใครจะเสนอ มอบใจรักและต้องการ ก่อนนั้นฉันมีชีวิตเพื่อเธอ ได้เจอ คือเธอที่ฉันฝันหา เธอที่เขานั้น ฉันคอยกับรอยน้ำตา เธอจึงมีค่า ตราตรึงหนึ่งดังหัวใจ แปลกใจนักหนา เธอมา ปลุกชีวิตฉัน เธอมา เธอมา อดีตกันเมื่อไร บัดนี้ฉันมีชีวิตเพื่อเธอ ได้เจอ คือเธอที่ฝันที่ฉันฝันหา เธอที่เขานั้น ฉันคอยกับรอยน้ำตา เธอจึงมีค่า ตราตรึงหนึ่งดังหัวใจ แปลกใจนักหนา เธอมา